สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้มาช้านิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อวาน เดินทางนะครับจากต่างจังหวัดมากรุงเทพเพิ่งมีโอกาสได้ทำวันนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยที่มาช้าแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูตลาดนะครับสัปดาห์นี้จะเพิ่ม มาอีกคู่หนึ่งนะครับไม่ได้ทำให้นานแล้วนะครับก็จะมีทองคำ อี ยู ยู เจ เจ้าประจำนะครับแล้วก็เพิ่มน้ำมันมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ทั้งหมดสี่ตัวใช้เวลาไม่เยอะในช่วงเช้าวันอาทิตย์ก่อนที่จะวางแผนเทรดกันในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูทองคำนะครับเรามาดูตรงนี้เพิ่มนิดนึงนะครับ ก็สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆติดตามต่อในสัปดาห์หน้าแนวโน้มมันอาจจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด สัปดาห์ก่อนหน้านี้เราเห็นตัวเลข เอ็น เอฟ พี ออกมาดีกว่าประมาณการประมาณสองเท่า แล้วก็ ตัวเลข ซี พี ไอ ก็ดูเหมือนจะสูงกว่าคาดการณ์นิดหน่อย แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็จะทรงๆจากเดือนก่อนหน้านี้ดังนั้น ด้วยสองประเด็นนี้เนี่ยก็คือตลาดแรงงานยังอยู่ในสภาวะที่ดีอัตราเงินเฟ้อก็เริ่มชะลอตัวไม่ค่อยลดลงละแต่มีแนวโน้มที่อาจจะ ทรงๆไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ก็เลยทำให้ ตัวเลขความน่าจะเป็นตัวนี้ครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจากเดิมที่เขามองว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบถัดไปของเฟดเนี่ยความน่าจะเป็นสัปดาห์ก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้มันลดลงมาเหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าสัปดาห์หน้าตัวเลขตัวนี้มันเริ่มลดลงเรื่อยๆเนี่ย เราอาจจะเห็นตัวเลขการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดสองห้า เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสูงขึ้นซึ่งถ้ากระแสมันมาแบบนี้เนี่ย มันจะ เกิดแรงหนุนให้กับดอลลาร์นะครับทองคำก็จะมีแรงกดดันรวมถึงทุกๆคู่สกุลเงินที่ตรงข้ามกับดอลลาร์ก็จะมีแรงกดดัน จากภาพรวมของ fundamental ตัวนี้ดังนั้น ในการเทรดในสัปดาห์หน้าให้ให้เหลือบตาดูประเด็นนี้ด้วยนะครับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่าความน่าจะเป็นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวไหนเพิ่มขึ้นตัวไหนลดลงมันจะชี้อารมณ์ของตลาด ไปในทิศทางนั้นไปในทิศทางนั้นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมดูประเด็นนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูทองคำอันนี้เป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับให้เพื่อนๆดูก่อนสัปดาห์ที่แล้วเราเอาแนวรับแรกไว้ที่หนึ่งแปดสองแปดที่ตรงนี้นะครับ ฟิโบ สามสิบแปดจุดสอง นะ ก็คือชนชนปุ๊บก็ย่อแต่ย่อไปได้ไม่ไกลเพราะว่าเทรนตลาดโมเมนตัมขาลงมันยังแรงอยู่ ถ้าในลักษณะแบบนี้เราจะ เราจะปิดกำไรนะครับถ้าแรงขึ้นมันไม่ค่อยมีนะ เอาแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ แนวรับในสัปดาห์หน้า ก็จะให้ไว้ สอง แนวนะครับ ก็คือที่ราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด อันนี้ ให้ไว้โดยใช้ horizontal line ในการหาแนวรับอาจจะยังไม่ค่อยแม่นนะครับ เพราะว่า ตัวสวิงขาขึ้นปรับฐานรอบนี้มันยังไม่สุดมันยังไม่ชัดเจน นะถ้าเพื่อนๆรอให้เขาปรับฐานขึ้นสุดเนี่ย แล้วค่อยมากาง Fibo ตัวนี้ใหม่นะครับเนี่ยกาง minor swing ตัวเนี้ย ให้เขาขึ้นสุดแล้วก็มีการย่อเราจะจับ minor swing ตัวนี้แล้วเราก็จะได้แนวรับข้างล่าง ที่แม่นยำกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เกิดสวิงที่ปรับฐานขึ้นไปชัดเจนก็เลย ให้ไว้คร่าวๆที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดแปดแปด เอาไว้ สอง แนวสำหรับแนวรับนะครับ ส่วน เหมือนเดิมถ้าจะให้ชัดเจนก็คือรอให้เขาย่อปรับฐานตัวนี้ขึ้นให้เสร็จก่อน แล้วค่อยกาง Fibo แนวรับที่อยู่ต่ำกว่า low เดิมเนี่ยมันก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเคส่วนแนวต้าน เพื่อนๆใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ ลากถึง low นี้ได้เลยนะ แนวต้านแรกที่เขาจะต้อง test เนี่ยคือ Fibo ยี่สิบสามจุดหก หนึ่งแปดห้าสอง ประมาณตรงนี้นะครับ ถ้าเขาจะขึ้นต่อได้เขาต้อง แหกด่าน หนึ่งแปดห้าสอง นี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ถัดไปจะเป็น สามสิบแปดจุดสอง อ่าเดี๋ยวลบตัวนี้ออก แป๊บหนึ่งนะ อ่า สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แนวต้านที่ผมให้ความสำคัญนะครับ จะอยู่ที่ Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ minor swing ขาลงล่าสุด ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นั้นเทรนตลาดจะรักษาทรงเป็นขาลงต่อเนื่องได้อีกเนี่ยเขาจะต้อง ไม่สามารถ break Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ไปได้ นะอันนี้คือ แนวต้านของทองคำในสัปดาห์หน้านะครับ คราวนี้เรามาดู ตัว indicator ที่มันบอกเราตอนนี้นะครับ ใน time frame day วัน อันนี้คือ time frame day วันนะ สภาวะตลาด oversold สัญญาณตัวนี้บอกว่าเราไม่ควรที่จะมากด sell โซนนี้นะครับ แล้วก็ time frame สี่ ชั่วโมง เพื่อนๆก็จะเห็น Classic Divergence ยาวตั้งแต่นี่ เนี่ยครับตั้งแต่ตรงนี้นะสัญญาณ Classic Divergence หนักขนาดนี้บอกว่าเราควรจะช้อนซื้อเพื่อเก็บกำไรขาขึ้นในระยะสั้น ซึ่งสัปดาห์หน้าสิ่งที่เราควรจะต้องอ่านตลาดก็คือ การปรับฐานขึ้นรอบนี้มันเป็นแค่ corrective structure ปรับฐานขึ้น เพื่อให้ time frame สี่ ชั่วโมง ในสภาวะ overbought แล้วก็โดนตบลงมาใหม่ อีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้น ออยู่ที่ หน้างานนะครับ เพื่อนๆอ่านหน้างานให้ดีๆ ว่าเขาขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเขาขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป เช่นขึ้นแบบนี้ครับ ชนแนวต้านข้างบนโดนตบแน่นอน นั้นแนวต้านที่น่าสนใจถ้าจะเข้า sell จริงๆ ถ้าจะแนะนำนะครับ อย่ามาเข้าตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆรอที่ประมาณ Fibo สามสิบแปดจุดสอง ของขาลงตัวนี้ นะครับ สามสิบแปดจุดสอง ก็จะประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดสอง หรือ ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง แนวต้านทั้งสองแนวเนี่ยอยู่ที่ว่าตัว Indicator Stochastic ขึ้นไปถึงโซน Overbought หรือยังนะครับ ถ้าถึงโซน Overbought แล้วถึงจะน่าสนใจ ประเด็นนี้นะครับ ถ้าเขาปรับฐานขึ้น แล้วเขียวชันๆอย่างนี้ แนวที่น่าสนใจมันจะไม่ใช่ สามสิบแปดจุดสอง แต่ว่ามันจะเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ เป็นอย่างน้อย นะ แต่ส่วนถ้า สามสิบแปดจุดสอง เราจะใช้ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อลักษณะการปรับฐานมันจะต้อง ขึ้นลงขึ้นลง เขียวแดงเขียวแดงสลับไปใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จะแม่นที่สุดนะ ค่อยพิจารณาใช้ สามสิบแปดจุดสอง เพราะว่าถ้าขึ้นในลักษณะ เขียวแดงเขียวแดงสลับกันไปเนี่ย สภาวะ overbought ของตลาดมันจะเริ่มเกิดที่ Fibo ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง กรณีที่สอง กรณีที่สาม ถ้าเขาไม่ได้ปรับฐานขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ แล้ว sideway ออกด้านข้าง ถ้าลักษณะการปรับฐานเป็นลักษณะแบบนี้ แนวที่น่าสนใจอาจจะไม่ใช่ สามสิบแปดจุดสอง แต่จะกลายเป็น ยี่สิบสามจุดหก ดังนั้นจะเข้า sell ตรงไหนสัปดาห์หน้าอ่านตลาด นะ ผมก็ให้แนวต้านเอาไว้เพื่อให้เพื่อนๆตัดสินใจ มันอยู่ที่ตลาดเขาจะเฉลยตัวเองนะครับ ว่าเขาปรับฐานขึ้นแบบไหนเท่านั้นเอง แล้วจุดเข้ามันน่าจะเป็นตรงไหนถึงจะปลอดภัยสำหรับเราเป็นเทรดเดอร์นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆที่จะรอเข้าซื้อนะครับ ถ้าจะรอเข้าซื้อจริงๆมันก็ โซนที่ผมให้ความสนใจมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย โซนนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ผมให้ความสนใจประมาณสองแนวนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเป็นโซนที่ ได้ Classic Divergence ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆกาง Fibo ตัวนี้ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบเส้นนี้ออกนะ แนว ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย มันจะเป็นโซน Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ซึ่งโดยปกติเนี่ย การย่อตัวครั้งที่หนึ่งของสวิงขาลงตัวนี้ มันจะไม่สามารถที่จะผ่าน ห้าสิบจุดศูนย์ ได้ มันจะต้องเกิดการย่อตัวแน่นอน อย่าลืมว่าถ้าเราดู time frame day one ตัวนี้ ขาลงตัวนี้นะครับ มันยังไม่เกิดสวิงที่เป็น lower high ที่หนึ่งนะ โอเคนะครับ ดังนั้น ขา sell ก็ควรจะพิจารณากำไรได้แล้ว ถ้าถึง สามสิบแปดจุดสอง หรือ ห้าสิบจุดศูนย์ หาโอกาส จังหวะเข้าซื้อในสัปดาห์หน้าครับ คราวนี้เรามาดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเรา ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วนะ สัปดาห์ก่อนหน้านี้อีกนะครับ เราเอาแนวรับไว้ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ดเก้า ก็เขา test แล้วก็ป้วนเปี้ยนโซนนี้ อยู่นานไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ แต่ถ้าลักษณะการปรับฐานในลักษณะที่ผ่านมาแบบนี้มันบอกว่ามันมีโอกาสที่จะทะลุ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ดเก้า ลงมาได้ นะงั้นแนวรับถัดไปที่เราจะให้ไว้ก็คือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สี่หก อันนี้จะเป็น Fibo สามสิบแปดจุดสอง ของ Major Swing ขาขึ้นล่าสุดตัวนี้นะ แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม ประมาณนี้นะครับ แนวรับไว้สองแนวนะ ส่วนแนวต้าน แนวต้านเอาแนวต้านที่อยู่ minor swing ตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็กางตัวนี้ลงได้เลย อันนี้สำหรับ day trader ใช้ได้นะ แล้วก็ลงไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แนวต้านแรกมันจะเป็น ยี่สิบสามจุดหก ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ test นะครับกำลังจะ test ในวันจันทร์ละ มาลุ้นว่าจะ test แล้วย่อแบบไหน ถ้าเขา test แล้วใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเขาแค่ปรับฐาน sideway ลงแบบนี้นะครับ มันคือการสะสมกำลังพอ time frame หนึ่ง ชั่วโมงตัวตัว stochastic ลงมาที่ oversold เนี่ย มันจะมีแรงช้อนซื้อกลับเข้าไปใหม่ เขาก็จะสามารถเบรกเอา ยี่สิบสามจุดหก ขึ้นไปได้ ซึ่งด่านถัดไปของเขาก็คือ สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์แปดสอง ก็กางไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติในวันจันทร์ ไม่ผ่านด่าน ยี่สิบสามจุดหก นะครับ แล้วก็โดนตกทำ new low ใหม่ ตัวเนี้ย ตัว Fibo เพื่อนๆจะต้องกางใหม่นะครับ ตัวนี้นะ เพื่อที่จะหาแนวต้านต้องลาก Fibo ลงมาด้วยนะ เราจะได้แนวต้านที่อยู่ข้างบนใหม่ ในการที่จะหาโอกาสเข้าซื้อหรือเข้าขายประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูเทคนิคข้อมูลทางเทคนิคมันบอกอะไรนะครับ สภาวะตลาด time frame day one เป็น oversold แปลว่า แล้วก็ลักษณะการลงล่าสุดเนี่ยมันเริ่ม ขาวแดงขาวแดงสลับกันไป มันเริ่มอ่อนกำลังนะครับว่าอย่างนั้นเถอะนะ นั้นเราจะไม่กด sell โซนนี้นะครับจนกว่าเขาจะย่อขึ้นไปได้สูงกว่านี้นะ เราจะหาโอกาสเข้าซื้อ day one oversold time frame สี่ ชั่วโมง เราเห็น Classic Divergence สอง รอบ โดยทั่วไปลักษณะ Classic Divergence time frame สี่ ชั่วโมงที่เกิด สอง รอบเนี่ยเขาจะปรับฐานขึ้นไปได้ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง หรือ ห้าสิบจุดศูนย์ เป็นอย่างน้อย ของ minor swing ขาลงหรือขาขึ้นล่าสุด ขาลงล่าสุดก็คือประมาณนี้ ก็จะประมาณ สามสิบแปดจุดสอง ซึ่งมองเอาไว้ที่ประมาณนี้นะ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ด เป็นอย่างน้อยน่าจะถึงนะครับ ก่อนที่จะ มีโอกาสโดนตกลงมาใหม่ เพราะว่าโครงสร้างลักษณะขาขึ้นมันยังไม่ชัดเจนเพียงแต่ว่า ขา sell มันแค่เริ่มชะลอกำลังเพื่อให้เกิดการย่อปรับฐานขึ้นเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้โดยส่วนตัวผม อี ยู มันก็เทรดได้ทั้งสองหน้า ถ้าเราถ้าเราจะกด sell ตามเทรนตลาดเราก็แค่ รอให้เขาปรับฐานขึ้นไปถึงแนวต้านที่เหมาะสม แล้วก็ indicator ต้องขึ้นไป overbought ด้วย ถ้าดีที่สุดก็คือ time frame สี่ ชั่วโมงนี่แหละไปอยู่ในโซน overbought ปรับฐานค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วค่อยกด sell อันนี้ถึงจะมีโอกาสชนะตลาดได้ ส่วนถ้าเข้าซื้อไปแล้วหน้าที่เราก็คืออ่านตลาดเหมือนกันนะครับ ว่าเขาชน ยี่สิบสามจุดหก แล้วเขา เกิด price action ยังไง หรือชน ห้าสิบ สามสิบแปดจุดสอง แล้วเกิด price action ยังไงขาซื้อควรจะปิดกำไรหรือควรจะ retailing stop loss เพื่อให้ตลาดเขาเฉลยตัวเอง แต่โดยส่วนตัวสัปดาห์หน้าผมก็ยังมอง โอกาสเข้าซื้อนะครับ แต่ว่าโดย แนวที่ผมให้ความสนใจในการเข้าซื้อของ อี ยู นะ ผมน่าจะรอประมาณตรงนี้นะครับ ปืดกลาง minor swing ตัวนี้ล่าสุดนะ จริงๆ ถ้าเพื่อนๆจะเข้าซื้อมันถึงโซนที่น่าสนใจแล้วนะ โซนแรก เจ็ดสิบแปดจุดหก ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก เนี่ยก็พอได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจะสวยที่สุดถ้าเขาสามารถที่จะดีด แล้วก็ทำ new low อีกทีนึงนะ ก็จะเป็นโซน สามสิบ แปดสิบแปดจุดหก นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้าห้า ประมาณนี้นะครับงั้นสัปดาห์หน้าผมมองว่าโอกาส อี ยู เข้าซื้อจะมีโอกาสเก็บกำไรได้ เยอะกว่าขา sell นะครับ อาร์ อาร์ ได้เยอะกว่าขา sell นะครับ คราวนี้มาดู time frame day นะ ถ้าทรงตลาดขาขึ้นมันจะเริ่มมีปัญหาเนี่ยเขาจะต้อง break out ตัวนี้ให้ได้ครับ break out Fibo สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่หก ให้ได้ ก็คือ Fibo สามสิบแปดจุดสอง นี่แหละ ถ้าเขาปิดต่ำกว่าตัวนี้เนี่ย ก็แปลว่าทรงขาขึ้นมันเริ่มจะเสียแล้ว ดังนั้นมันจะมีแค่โอกาสฐานย่อขึ้นแล้วก็ลงต่อ ดังนั้นสัปดาห์หน้าเป็นเป็นสัปดาห์ที่สำคัญสำหรับ อี ยู ก็ หน้าที่เราคืออ่านตลาดทุกวันนะครับ เราวิเคราะห์ตลาดทุกวัน แต่เราไม่จำเป็นจะต้องเปิดออเดอร์ทุกวันก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดู ยู เจ นะครับ ยู เจ เรา มองว่าเราจะหาโอกาสเข้าซื้อ ก่อนอื่นดูแนวรับก่อน แนวรับโซน หนึ่งสองหกจุดห้าหก ที่ให้ไว้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ มันคือแนว Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ Major Swing ขาขึ้น นี้นะโซนเนี้ย ดังนั้นโดยปกติแล้วถ้าเข้ามาชน ห้าสิบจุดศูนย์ ยังไงก็ย่อแน่นอนย่อลึกด้วยนะครับ ส่วนแนวต้าน แนวต้านเรากลาง Minor Swing ขาลงตัวนี้นะครับ ขยายนิดนึง ตอนนี้ราคา ยู เจ ปิดเกิน ยี่สิบสามจุดหก ไปแล้วหมายความว่าถ้าอ่านตลาดเทรนตามนี้แปลว่าเขาน่าจะสามารถย่อขึ้นไปได้ลึกอีก นะโดยด่านถัดไปของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ถ้าจะรอกด sell จริงๆเนี่ย ก็คืออย่างน้อยที่สุด ก็คือ Fibo สามสิบแปดจุดสอง แต่เวลากด sell เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงก่อนนะ อ่า time frame day วันก่อนก็ได้ day วันตอนนี้มันจะถึงโซน overbought แล้ว นะครับ แต่ว่าตัว ตัว เอ็ม เอ ซี ดี มันขึ้นมาอยู่เหนือเส้นศูนย์ศูนย์ อย่างนั้นเราอ่านสภาวะตลาดอย่างนี้นะ สี่ ชั่วโมงเราเห็นอะไร สี่ ชั่วโมงขาขึ้น มันได้ Classic Divergence ลูกที่ หนึ่ง ตัวนี้ Classic Divergence ลูกที่ หนึ่ง พอหรือยังยัง เพราะว่าเขาปิดเหนือ ยี่สิบสามจุดหก ดังนั้นถ้าจะรอกด sell จริงๆเนี่ย ก็ให้เขาปรับฐานลงแล้วก็ดีดขึ้นทำ new high ใหม่อีกรอบ แล้วก็เห็น Classic Divergence ก้อนที่ สอง ซึ่งความน่าจะเป็นก็คืออาจจะเกิดที่ Fibo สามสิบแปดจุดสอง นะ ที่ประมาณ สามสิบหกจุดเจ็ด หรือ อาจจะยาวถึง Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า นะครับ กล่าวโดยสรุปของ ยู เจ ก็คือ ขา buy ถือออเดอร์เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า Divergence มาแล้วหนึ่งครั้งก็ยังมีโอกาสที่จะย่อ แล้วก็ไปต่อ เราจะพิจารณาปิดกำไรจริงๆของขา buy ที่เข้าไปแล้วเนี่ยก็คือที่ Fibo สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็สามารถที่จะลุ้นได้ถึง ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ส่วนขา sell ก็เหมือนกันให้รอรอ Classic Divergence อีกสักทีหนึ่งนะครับใน Time Frame สี่ ชั่วโมงตัวนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นตัว Time Frame Day วันตัวเนี้ย มันขึ้นสู่โซน Overbought อย่างสมบูรณ์ แล้วเราถึงจะกด sell แล้วก็ มีโอกาสที่จะชนะตลาดนะครับ โดยส่วนตัวผมมองขา sell ไว้ที่ไหน ผมมองไว้แค่ สอง โซนนะครับ ผมไม่ได้สนใจที่ สามสิบแปดจุดสอง แต่ผมกำลังลุ้นว่าระหว่าง ห้าสิบจุดศูนย์ กับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก กับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดห้า ก็จะเข้า sell ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายนะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ ซี ไอ ยู เอส ดี นะ น้ำมันนะครับ น้ำมันไม่ได้ทำให้มาหลายสัปดาห์แล้วนะ สัปดาห์นี้มาอัปเดตนิดนึง เพราะว่าใน Time Frame Day วันจริงๆ เขายังไม่สามารถที่จะหลุดกรอบระหว่าง หกสิบเก้า หกสิบเก้าจุดเก้า เหรียญ หรือถึงประมาณ แปดสิบสองจุดเก้า ยังไม่หลุดกรอบนี้ใน Time Frame Day วันนะ แล้วก็ ผมขีดเส้นสีชมพูตัวนี้เอาไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะ เราจะเห็นลักษณะการขยับของราคาตอนนี้ใน Time Frame Day มันเป็นสามเหลี่ยมปลายปิด ถ้าโดย โดยปกติแล้วถ้าเขายังสามารถ ปรับฐานในลักษณะกรอบที่แคบลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ยาวจนถึงสัปดาห์หน้าแล้วไม่ breakout ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะครับ เพื่อนๆรอให้เขา breakout สามเหลี่ยมตัวนี้ไปก่อน จะ breakout ข้างล่างหรือข้างบนก็ได้นะ แล้วค่อยหาโอกาสเข้าซื้อ โดยส่วนตัวผมรอจังหวะเข้าซื้อมากกว่า นะเพื่อ ให้ได้ อาร์ อาร์ เยอะหน่อย ถ้าจะ loss จริงๆก็ loss ไม่เยอะ นะอันแนวรับแนวต้านก็จะให้แบบนี้นะครับ แนวต้านจะกรอบใหญ่หน่อยนะ ก็คือแนวที่ high เดิม Fibo ยี่สิบสามจุดหก นะครับ ประมาณ แปดสิบสองจุดเก้า ยี่สิบสามจุดหก ของ major swing ขาลงตัวนี้กลางเลยนะครับ เนี่ยประมาณ แปดสิบสองจุดเก้า ซึ่งยังไม่ผ่าน นะ เขา test หลายครั้งแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ส่วนถ้าทะลุตัวนี้ไปได้แนวต้านถัดไปของเขาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบจุดเจ็ด นะเป็น Fibo สามสิบแปดจุดสอง ประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับเป็นสามเหลี่ยมปลายปิดเราจะไม่พูดถึงแล้วนะ low เดิมเราจะไปดูแนวรับที่อยู่ต่ำกว่า low เดิมนะครับ ให้เพื่อนๆไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราลบเส้นนี้ออก แล้วก็ใช้ minor swing ล่าสุดนี่แหละตัวนี้ครับ แนวรับมันก็จะเป็น ตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด Fibo หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประมาณ หกสิบเก้าจุดเก้า นะครับ มันก็จะไปใกล้เคียงกับ low ล่าสุดของเขานี้นะ แล้วก็ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณ หกสิบหกจุด เก้าเจ็ด อ่า หกสิบหกจุดเก้าหก นะครับ แล้วก็ Fibo สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ดห้า เราลองขยายให้เป็น day one ดูนะ เราเห็นอะไรนะครับ เราจะเห็นว่า Fibo หนึ่งสองเจ็ด ก็คือประมาณ low เดิมตัวนี้นะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็จะประมาณ low เดิมของสวิงนี้ ส่วน Fibo สองร้อยหกสิบสามจุดเจ็ด เนี่ยก็จะประมาณใกล้เคียงกับ low เดิมใน major swing ขาขึ้นล่าสุดที่เขาผ่านมา ดังนั้นโอกาสทองคำสัปดาห์หน้าเราน่าจะมองหาโอกาสเข้าซื้อนะครับ โดยส่วนตัวนะ ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถทำ new low break out ตัวนี้ลงมาได้ ก็ยังเข้าซื้ออยู่ดีนะครับ หรือถ้าเขาไม่ break out ก็คือรอให้เขา break out ตัวสามเหลี่ยมปลายปิดตัวเนี้ย break out ยี่สิบสามจุดหก แล้วค่อยซื้อตามก็ได้ โอเคนะครับนั้นอยู่ที่ตลาดว่าเขาจะ action แบบไหน จะเลือก break out สามเหลี่ยมปลายปิดข้างบน หรือจะเลือก break out ทำ new low แล้วก็มาชนแนวรับข้างล่าง ยังไงยังไงทองคำสัปดาห์หน้าก็ มองหาโอกาสที่จะเข้าซื้อ น่าจะทำให้เราเก็บ อาร์ อาร์ ได้เยอะกว่า อันนี้คือในกรอบ time frame สี่ ชั่วโมงกับกรอบ time frame day วัน ไม่เกี่ยวกับ time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ ถ้าเป็น scalping trade ก็เพื่อนๆใช้เทคนิคที่แตกต่างจากนี้ เท่านั้นเองนะครับ ก็ครบทั้งหมด สี่ คู่นะครับ สัปดาห์นี้ใช้เวลาเยอะหน่อย เพิ่มน้ำมันมาอีกคู่หนึ่งก็โดยเฉลี่ยก็ คู่ละประมาณ ห้า นาทีนะครับ สะดวกเทรดคู่ไหนก็ฟังคู่นั้นไม่จำเป็นต้องฟังทั้งหมดนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเทรด ไม่เกิน สอง คู่เงินใน หนึ่ง ครั้ง ผมจะไม่เลือกเทรดเยอะเพราะผมจะจะประหยัดเวลาในการติดตาม Fundamental ดังนั้นโดยส่วนตัวก็จะเลือกแค่ หนึ่ง หรือ สอง คู่เท่านั้นในการเทรดในแต่ละสัปดาห์ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ